สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันวันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันถึงแก่นความคิดดีๆครับ ที่ได้จากข้อความสรุปบางส่วนของหนังสือ ล้มแล้วไง ไปต่อ F*CK UP and Move On คือเป้าหมายเราเนี่ยไม่ใช่แค่อ่านสรุปเฉยๆนะครับ แต่เราอยากจะขุดให้ลึกลงไปอีก ว่ามีมุมมองอะไรสำคัญสำคัญบ้างเกี่ยวกับการรับมือความผิดพลาด ความล้มเหลว แล้วก็แน่นอนการก้าวต่อไปของเราครับ มีประโยคหนึ่งที่ผมอ่านเจอแล้วแบบ โห มันโดนตั้งแต่แรกเลย ล้มแล้วเจ็บ แต่ลุกไม่ขึ้นเจ็บยิ่งกว่า มันเหมือนเปิดมุมมองเลยเนอะว่าความล้มเหลวเนี่ยเออมันไม่ใช่จุดจบ ไม่ใช่ทางตันนะ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางมากกว่า โอเค งั้นเรามาค่อยๆ แกะเรื่องนี้กันครับ
ใช่ค่ะ คือจากเนื้อหาที่สรุปมานะคะ เราจะเห็นมิติของความล้มเหลวที่เออน่าสนใจมากๆเลย มันไม่ได้มีแต่เรื่องแย่ๆอย่างเดียวนะคะ แต่มันถูกมองว่าเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งเลยที่หล่อหลอมตัวเรา ตั้งแต่เรื่องง่าย ๆ อย่างการยอมรับว่า เออ มันเป็นเรื่องธรรมดา ใครๆก็เจอได้ ไปจนถึงการเรียนรู้บทเรียนราคาแพงจากมัน การค้นพบความแข็งแกร่งในตัวเองที่เราอาจจะไม่เคยรู้ หรือแม้แต่ว่าเอ่อการที่มันผลักเราไปเจอเส้นทางใหม่ที่ดีกว่าเดิมก็มีค่ะ
ครับผม เริ่มจากประเด็นแรกเลยที่บอกว่าล้มคือเรื่องธรรมดา อันเนี้ยผมว่ามันช่วยปลดล็อกความรู้สึกผิดความอายได้ดีมากเลยนะครับ เวลาเราพลาดไปเนี่ย พอรู้ว่า เอ้ย ไม่ใช่เราคนเดียวนะ คนเก่งๆ คนที่ประสบความสำเร็จมากมาย เขาก็เคยล้มมาทั้งนั้น มันเหมือนเอ่อช่วยให้เราวางภาระในใจลงไปได้เยอะเลย ใช่ไหมครับ
การยอมรับตรงนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ เพราะมันเปลี่ยนโฟกัสเราเลย จากเดิมที่อาจจะโทษตัวเองว่า เป็นคนไม่เอาไหน เป็นคนล้มเหลว ก็เปลี่ยนไปมองว่า อืม โอเค นี่คือสถานการณ์หนึ่งที่มันเกิดขึ้นได้ มันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์มาก ๆ ที่ต้องเจอเรื่องแบบนี้ เนื้อหาเขาก็ย้ำนะคะว่า คนที่ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่มาก ๆ เกือบทุกคนเลยนะ ล้วนแต่เคยมีแผลจากความล้มเหลวมาแล้วทั้งนั้น พอเราเข้าใจแบบนี้ปุ๊บ มันเหมือนลดกำแพงความอายลงไปได้เยอะเลยค่ะ ทำให้เรากล้าที่จะยอมรับความจริงมากขึ้น แล้วก็เริ่มมองหาทางไปต่อ แทนที่จะแบบ เออจมอยู่กับความรู้สึกแย่ๆว่าเราไม่ดีพอหรืออะไรแบบนั้นค่ะ
ครับ แต่ว่าแค่รู้ว่ามันธรรมดาเนี่ยอาจจะยังไม่พอให้เราหายเจ็บทันทีใช่ไหมครับ คือมันอาจจะช่วยให้รู้สึกว่า เออ ไม่ได้โดดเดี่ยว แต่ความเจ็บปวดจริง ๆ ความผิดหวัง การสูญเสียอะไรไปมันก็ยังอยู่ตรงนั้น แล้วในเนื้อหาตรงนี้มีมุมมองที่น่าสนใจไหมครับว่าเราจะเปลี่ยนความเจ็บปวดพวกนั้นให้เป็นอย่างอื่นได้ยังไง
มีค่ะ และตรงเนี้ยเป็นอะไรที่เออน่าสนใจมากๆเลยนะคะ คือเนื้อหามองว่าความล้มเหลวเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องธรรมดา แต่มันคือครูผู้เข้มงวดของเราเลยค่ะ เป็นครูที่สอนบทเรียนที่อืมความสำเร็จให้ไม่ได้ บทเรียนที่ว่าเนี่ยมันก็มักจะมาพร้อมความเจ็บปวดนั่นแหละค่ะ การสูญเสียไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน หรือความมั่นใจที่หายไป แต่พอมองย้อนกลับไปนะคะ มันคือบทเรียนที่ฝังลึกมากๆ สอนให้เราระมัดระวังมากขึ้น รอบคอบขึ้น ไม่ประมาทเหมือนเดิม
หมายความว่าบทเรียนจากความล้มเหลว มันจะต่างจากบทเรียนที่เราได้ตอนสำเร็จเหรอครับ มันต่างกันยังไงครับในมุมมองของเนื้อหานี้
ต่างกันชัดเจนเลยค่ะ คือความสำเร็จเนี่ยแน่นอนมันทำให้เรามั่นใจมากขึ้น แต่บางครั้งนะคะ มันก็อาจจะนำไปสู่ความประมาท หรือแบบว่าความหลงตัวเองได้ง่าย ๆ เหมือนกัน แต่ความล้มเหลวเนี่ย โดยเฉพาะการล้มแบบเจ็บหนักๆเลยนะ มันเหมือนบังคับให้เราต้องหยุด ต้องหันกลับมามองตัวเอง ทบทวนตัวเองอย่างจริงจังมากๆ มันสอนให้เรารู้จักความถ่อมตนนะคะทำให้เรามองเห็นจุดอ่อน ข้อบกพร่อง หรือบางทีก็อีโก้ของเราเองที่อาจจะเป็นต้นตอของปัญหาก็ได้ บทเรียนแบบนี้มันเจ็บนะคะ แต่ว่ามันจำเป็นมากสำหรับการเติบโตจริง ๆ เหมือนฉีดวัคซีนป้องกันความผิดพลาดซ้ำๆในอนาคตเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือเรียนรู้ผ่านความเจ็บปวดจริง ๆ ซึ่งมันก็น่าจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งกว่า แล้วนอกจากการเป็นครูแล้วเนี่ย เนื้อหายังพูดถึงมิติอื่นของการล้มอีกไหมครับ อย่างเช่นเอ่อผลกระทบต่อจิตใจเราโดยตรงเลย
มีแน่นอนค่ะ อีกมิติที่สำคัญมากเลยก็คือ ความล้มเหลวมันเป็นเหมือนบททดสอบ บททดสอบความแข็งแกร่ง แล้วก็ความยืดหยุ่นข้างในใจเราอย่างแท้จริงเลยค่ะ เนื้อหาเขาชี้ให้เห็นเลยนะคะว่า ช่วงเวลาที่เราล้มลงไป โดยเฉพาะตอนที่เรารู้สึกว่า เฮ้ยไม่มีใครเลย อยู่ตัวคนเดียวจริง ๆ นั่นแหละค่ะคือนาทีวัดใจเลยว่า เราจะยอมแพ้หรือว่าจะฮึดสู้ต่อ
จุดนี้น่าสนใจมากครับ การเผชิญหน้ากับความล้มเหลวคนเดียวเนี่ย มันเผยให้เห็นความเข้มแข็งที่เราอาจจะไม่เคยรู้ตัวมาก่อนเลยก็ได้ว่าเรามี ผมชอบแนวคิดนี้นะ ที่ว่าความพ่ายแพ้ที่แท้จริงมันไม่ใช่การล้ม แต่คือการที่เราตัดสินใจไม่ลุกขึ้นสู้ต่างหาก แต่คำถามคือ แล้วอะไรล่ะครับ ที่มันผลักดันให้คนเราเลือกลุกขึ้นสู้ได้ แม้ในวันที่มันดูมืดมนไปหมดเลย เนื้อหามีบอกใบ้ไว้บ้างไหมครับ
อืม เนื้อหาไม่ได้บอกเป็นสูตรสำเร็จเป๊ะๆหรอกนะคะ แต่มันเหมือนจะชี้ไปที่เสียงเล็กๆในใจของเราเอง เสียงที่มันกระซิบเบาๆว่า ลองอีกครั้งสิ ลองดูอีกที เสียงนี้มันอาจจะเบามากๆเลยนะคะ ท่ามกลางความสงสัย ความกลัว ความไม่มั่นใจ แต่การที่เราเลือกที่จะฟังเสียงนั้น แม้จะไม่มีใครเห็นด้วย หรือไม่มีใครให้กำลังใจเลยก็ตาม มันคือการค้นพบพลังจากข้างในตัวเราจริง ๆ ค่ะ มันไม่ใช่ความแข็งแกร่งแบบกล้ามเนื้อนะ แต่มันเป็นความอึด ความทรหดทั้งจิตใจ พอเราผ่านจุดนั้นมาได้ มันทำให้เรารู้เลยว่า เฮ้ย จริง ๆ เราแข็งแกร่งกว่าที่เราคิดไว้เยอะมาก
การค้นพบความแข็งแกร่งจากข้างในนี่เอง อืม แล้วถ้าเราผ่านบททดสอบนี้ไปได้ล่ะครับ ชีวิตมันจะกลับไปเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยไหม หรือว่ามันจะเปลี่ยนไปเลย
เนื้อหาเขาเสนอว่ามันมักจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วบ่อยครั้งเลย เป็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อนด้วยซ้ำ ความล้มเหลวเนี่ยมันสามารถทำหน้าที่เป็นเหมือนตัวเร่งให้เราไปสู่เส้นทางใหม่ หรือการเติบโตใหม่ ๆ ได้ค่ะ บางทีการที่เราหลุดออกจากแผนเดิม เส้นทางเดิมที่เราวางไว้อย่างดีเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นการเปิดประตูสู่ทางอื่นที่แบบ เออเหมาะกับเรามากกว่าจริง ๆ ก็ได้นะคะ
เหมือนกับว่าพอแผนมันพังลงปุ๊บ มันก็บังคับให้เราต้องมองหาทางเลือกอื่น ที่เราอาจจะไม่เคยมองไม่เคยสนใจมาก่อนเลย
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย แล้วในกระบวนการนี้นะคะ การที่เราต้องเผชิญหน้ากับความอ่อนแอของตัวเอง หรือความรู้สึกเหมือนแบบไม่เหลืออะไรแล้วจริง ๆ มันกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างความแข็งแกร่งในรูปแบบใหม่ขึ้นมาได้ มันไม่ใช่แค่การกลับไปเป็นคนเดิมนะคะ แต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิม เพราะเราได้เรียนรู้จากความผิดพลาดแล้วไงคะ ได้รู้จักตัวเองมากขึ้น เข้าใจโลกมากขึ้น มันเหมือนการ reset ตัวเอง แต่การ reset ที่มาพร้อมกับการอัปเกรดเวอร์ชันใหม่ของเราด้วยค่ะ
รีเซ็ตที่มาพร้อมอัปเกรด โอ้โห ผมชอบคำนี้จังครับ ฟังแล้วมันให้ความหวังดีนะ แล้วในเวลาที่เรากำลังแย่ๆ หรืออยู่ในช่วงที่ล้มเลยเนี่ยครับ มันมีผลต่อความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเราอย่างไงบ้างครับ เนื้อหามีพูดถึงเรื่องนี้ไหม
มีค่ะ แล้วก็เป็นประเด็นที่ค่อนข้างจะ อืม ตรงไปตรงมาเหมือนกัน เนื้อหาเขาชี้เลยค่ะว่า ช่วงเวลาที่เราแย่ที่สุดนี่แหละ คือช่วงเวลาแห่งการค้นพบมิตรแท้ ตอนที่เราล้มลงไปจนอาจจะดูเหมือนไม่เหลืออะไรเลย มันทำหน้าที่เหมือนฟิลเตอร์อย่างดีเลยค่ะ ที่กรองให้เห็นเลยว่า ใครคือคนที่อยู่ข้างเราจริง ๆ ไม่ใช่แค่คนที่อยู่กับเราตอนที่เรามีพร้อมทุกอย่าง หรือตอนที่ชีวิตเรากำลังขาขึ้น
จริงด้วยสินะครับ มันคือบทพิสูจน์ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนที่สุดเลย บางทีก็เจ็บปวดแหละ แต่ก็ทำให้เราเห็นความจริงมากขึ้น แล้วนอกจากเรื่องเพื่อนแท้แล้ว พวกพลังลบๆล่ะครับ ความเจ็บปวด ความอับอาย หรือบางทีก็เป็นเสียงหัวเราะเยาะจากคนอื่น เนื้อหามองว่าเราควรรับมือกับสิ่งเหล่านี้ยังไงครับ
อันนี้ก็เป็นอีกจุดที่ทรงพลังมาก ๆ ค่ะ คือแทนที่เราจะจมอยู่กับความรู้สึกแย่ ๆ หรือปล่อยให้คำพูดคนอื่นมาทำร้ายเราซ้ำๆนะคะ เนื้อหากลับเสนอให้เราเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนความเจ็บปวดเหล่านั้นให้กลายเป็นพลังไปเลย ใช้ความอับอาย ความโกรธ ความผิดหวังพวกนี้แหละค่ะ เป็นเหมือนเชื้อเพลิง ขับเคลื่อนให้เราต้องลุกขึ้นมา ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้
เปลี่ยนความแค้นให้เป็นพลังทำนองนั้นเลยเหรอครับ ฟังดูเข้มข้นเหมือนกันนะ
อาจจะฟังดูเข้มข้นนะคะ แต่หัวใจสำคัญของมันคือการแปรเปลี่ยนพลังงานค่ะ ไม่ใช่การจมอยู่กับความแค้นเพื่อแก้แค้นนะ แต่คือการใช้แรงผลักจากความรู้สึกด้านลบพวกนั้น มาสร้างแรงจูงใจในการก้าวไปข้างหน้าแทน เนื้อหาเขามีพูดถึงขนาดว่าเสียงหัวเราะเยาะในวันนั้นนะคะ อาจจะกลายเป็นเสียงปรบมือในวันที่เรากลับมายืนได้อีกครั้งก็ได้ มันคือการพลิกสถานการณ์เลย ไม่ยอมให้ความเจ็บปวดมานิยามตัวเรา แต่ใช้มันเป็นบันไดเพื่อให้เราปีนขึ้นไปสูงกว่าเดิมค่ะ
การแปลเปลี่ยนพลังงาน อืม เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ ทำให้ความเจ็บปวดมันไม่ได้ไร้ค่าไปซะทีเดียว แล้วมีผลพลอยได้อื่นอีกไหมครับ จากการผ่านประสบการณ์ล้มเหลวแบบนี้
มีอีกอย่างที่สำคัญมากเลยค่ะ คือการเห็นคุณค่าและความรู้สึกขอบคุณ พอเราสูญเสียสิ่งที่เราเคยมี หรือเคยคิดว่าเป็นของตายไปแล้วเนี่ย มันเหมือนการปลุกให้เราตื่นขึ้นมามองเห็นคุณค่าของสิ่งธรรมดาธรรมดารอบตัว ที่เราอาจจะเคยมองข้ามไปเลยก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพดีๆ ความสัมพันธ์เล็กๆ น้อยๆ โอกาสที่เข้ามา หรือแม้แต่การที่เรายังมีชีวิตอยู่ในแต่ละวันเนี่ยแหละค่ะ การสูญเสียมันทำให้เราตระหนักว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่ของแน่นอนเลยนะ และมันก็ทำให้เราใช้ชีวิตอย่างรู้สึกขอบคุณมากขึ้นค่ะ
การรู้สึกขอบคุณสิ่งเล็กน้อยรอบตัว เออจริงครับ มันช่วยเยียวยาใจได้มากจริง ๆ นะครับ แล้วไอ้ความรู้สึกเจ็บปวดมากๆ ตอนที่ล้มล่ะครับ มันจะอยู่กับเราไปตลอดเลยไหม หรือว่ามันมีวันจางหายไปได้
เนื้อหาเขาให้ความหวังในเรื่องนี้ค่ะ โดยบอกว่าความเจ็บปวดนั้นไม่คงอยู่ตลอดไป แม้ว่าตอนที่เราล้มลงไปมันอาจจะรู้สึกเหมือนโลกถล่มเลยทุกอย่างพังหมด ความเจ็บปวดมันรุนแรงเหลือเกิน แต่เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ ความเข้มข้นของความรู้สึกนั้นมันจะค่อยๆ จางลงไปเองค่ะ เหมือนแผลที่มันค่อยๆ สมานตัวไปเรื่อยๆ สิ่งที่เหลืออยู่มันไม่ใช่ความเจ็บปวดแบบเดิมๆ แต่เป็นร่องรอยของบทเรียน แล้วก็อาจจะมีความภูมิใจลึกๆด้วยที่เราผ่านมันมาได้โดยที่ไม่ยอมแพ้ไปซะก่อน
เวลาจะช่วยเยียวยา แล้วก็เหลือไว้แค่บทเรียนกับความภูมิใจ อืม ฟังดูแล้วเหมือนกระบวนการทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ล้ม เรียนรู้ค้นพบตัวเอง จนลุกขึ้นใหม่ได้เนี่ย มันคือการเดินทางที่เปลี่ยนแปลงตัวเราไปอย่างสิ้นเชิงเลย
ถูกต้องเลยค่ะ ทั้งหมดนี้มันนำไปสู่บทสรุปที่เอ่อทรงพลังที่สุดเลยก็ว่าได้ นั่นคือการลุกขึ้นสู้คือคำประกาศที่ทรงพลังที่สุด การที่เราสามารถกลับมายืนได้อีกครั้ง หลังจากผ่านความล้มเหลวมาแล้ว มันไม่ใช่ให้การกลับมาที่จุดเดิมนะคะ แต่มันคือการประกาศให้โลกรู้เลย ถึงความแข็งแกร่งทั้งในของเรา ความสามารถในการปรับตัว แล้วก็เจตจำนงที่ไม่ยอมแพ้ มันเป็นเครื่องยืนยันเลยค่ะ ว่าเราได้ผ่านบททดสอบนั้นมาแล้ว และเราเติบโตขึ้นแล้วจริง ๆ
และทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงครับสำหรับคนทั่วๆไป ที่อาจจะกำลังเจอกับความผิดหวังเล็ก ๆ น้อยๆ หรือความท้าทายในชีวิตประจำวัน เราจะเอาแนวคิดพวกนี้มาปรับใช้กับชีวิตเราได้ยังไงบ้างครับ
อืม ดิฉันคิดว่าแก่นสำคัญที่สุดเลยนะคะ คือการเปลี่ยนกรอบความคิดหรือ mindset ที่เรามีต่อความล้มเหลวค่ะ จากเดิมที่เราอาจจะมองว่ามันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก เป็นตราบาปเป็นจุดจบที่ต้องหลีกเลี่ยงให้ได้ เนื้อหาเหล่านี้ชวนให้เรามองมันในฐานะประสบการณ์อย่างหนึ่ง ประสบการณ์ที่อาจจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลง และการเติบโตที่ล้ำค่ามากๆได้ ถึงแม้ว่าจะต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดก็ตามนะคะ การมีมุมมองแบบนี้มันจะช่วยให้เรารับมือกับความผิดหวัง ความท้าทายต่างๆ ในชีวิตได้ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ เพราะเรารู้ว่ามันไม่ใช่จุดสิ้นสุดจริง ๆ แต่มันเป็นโอกาสในการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้นได้เสมอค่ะ
เป็นการเปลี่ยนมุมมองจากมองเป็นภัยคุกคาม ให้เป็นโอกาสในการเติบโตสินะครับ น่าสนใจมากๆเลยครับ ทีนี้เนื้อหาที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเน้นไปที่การลุกขึ้นหลังจากที่เราล้มลงไปแล้ว แต่ผมก็อดคิดต่อไปไม่ได้ว่า แล้วระหว่างที่กำลังล้มอยู่ล่ะครับ ในเสี้ยววินาทีที่เรากำลังเสียหลักกำลังร่วงลงไป ก่อนที่เราจะกระแทกพื้น หรือแม้กระทั่งก่อนที่เราจะตัดสินใจด้วยซ้ำว่าจะลุกหรือไม่ลุกดี มันมีอะไรที่เราสามารถเรียนรู้หรือตระหนักรู้ได้ในโมเมนต์แห่งผลกระทบนั้นเลยหรือเปล่าครับ มีบทเรียนเร่งด่วนอะไรที่มันอาจจะซ่อนอยู่ในวินาทีที่เราเปราะบางที่สุดตอนนั้นบ้างไหม ก็เป็นคำถามที่อยากชวนให้ลองนำกลับไปขบคิดกันดูนะครับ